สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนับจะพาทุกคนไปเที่ยว วันนี้เดี๋ยวจะไป one day trip Grand Canyon ราชบุรี พอเราจะไป one day เราจะต้องไปสู้แดด
สู้แดดสู้ฝน
เคยอย่าพูดอย่างนั้น
<laughs>
วันนั้นน่ะนะเห็นคนขึ้นไปถ่ายรูปกัน ถามว่าเราจะขึ้นไหม
ไม่ไปนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนับจะพาทุกคนไปเที่ยว เฮ้ย ได้ไปเที่ยวสักทีนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะไป one day trip Grand Canyon ราชบุรี คือจริงๆเป็นสถานที่ที่นับเห็นบล็อกเกอร์แล้วก็เพจท่องเที่ยวต่างๆ ลงรีวิวไว้เยอะมากว่าเป็นสถานที่ที่ถ่ายรูปสวย แล้วเราก็อยากไปมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปนะคะ วันนี้จะออกไปเที่ยวบ้างแล้ว เพราะว่าเห็นหลายคนคือเริ่มออกไปถ่ายรูปอะไรกันบ้างแล้วเนาะ ก็เลยวันนี้จะไปเที่ยวกันไม่ต้องพยักหน้า นั่งอยู่นี่แหละ แต่เราสองคนจะออกไป one day trip ที่พูดไปยัง
ยัง
เออที่ Grand Canyon ราชบุรีนะคะ
อยู่ต้องพูดแบบว่ามิสแกรนด์อะ
มาลองลอง
Grand Canyon ราชบุรี
เริ่มจากการแต่งหน้านะคะ วันนี้นับจะใช้เป็น Cute Press นะคะ Evory Snow เป็น Ultra Light Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นรองพื้นที่เขาบอกว่าเหมาะกับอากาศเมืองไทยมาก เพราะว่าเขาเป็นรองพื้นที่สัมผัสนุ่มแล้วก็เกลี่ยง่าย แล้วก็เบาสบายผิว แต่ให้ผิว glow อยู่อยู่เข้าใจคำว่าผิว glow ปะ
แบบสะท้อนแสง ใช่ไหม
สะท้อนแสงเลยเหรอวะเขาจะให้ผิว glow ที่แบบเล่น
ดูช่ำช่ำวาวช่ำวาว
เออฉ่ำวาวเกาหลีเล่นกับแสง แต่มันแปลกมากที่ตัวเนี้ยไม่หนักหน้าเลยทุกคน คือเป็นตัวที่แบบงับผิวได้ดีมาก อ่ะ ศัพท์ต่อไปงับผิวงับผิวคืออะไร
งับผิว คือติดทนนาน งับผิวงับผิว <laughs> งับผิว
งับผิวก็คือมันซึมไปกับผิวแบบเร็วอะแบบเหมือนเป็น
อืมก็ใช้คำว่าซึมไปกับผิวเร็วก็ได้นะไม่ต้องแบบว่า
<laughs> เขาให้ความธรรมชาติว่างั้นเถอะ แล้วก็คุมมันยาวนานถึง แปด ชั่วโมงนะคะ เป็นตัวที่กันน้ำกันเหงื่อ วันนี้พอเราจะไป one day เราจะต้องไปสู้แดด เราก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่า
สู้แดดสู้ฝน
เคยอย่าพูดอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> ช้าทุกก่อนหนึ่งทุกคนอันเนี้ยเป็นเรื่องที่กังวลมากวันนี้ เพราะว่าฝนตกมาหลายวันแล้ว แล้วคือ
อืม
เราอ่ะก็ลังเลนะ แต่เราแบบ
จริงเราสู้
เออเราสู้เราเรารู้สึกว่าเราดวงดีเว้ย
สู้ดิเพราะว่าจีเป็นคนขับนี่สู้สู้เลย
ดูสิทุกคน เห็นไหม
<laughs> งับผิว
<laughs> กระจายแสงหน้าโกล มันไม่รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้สึกเยิ้มรู้สึกมัน ทาไปน้อยมาก แต่ว่าได้ผิวที่แบบเออออกมาเป็นฉ่ำวาวนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะปกปิดระดับกลาง ซึ่งนะแบบรู้สึกว่าการไปถ่ายรูปอะไม่จำเป็นที่จะต้องปกปิดหนามาก เพราะอะไร เพราะเราแต่งรูปได้
ใช่ถูก เอ้ยแต่อยากรู้ว่ามันมีแบบสีที่มันเป็นเหมือนแบบเหมาะกับผิวจิอะไรอย่างงี้ปะ
นี่ อันนี้นับใช้เบอร์สอง เอ็น สอง
มีกี่เบอร์
มันมีสี่เฉดสี
เออมันดูแบบผู้ชายใช้ได้
เฮ้ย อยู่อยากลองมะกลับเข้า product ต่อ
เออ
แล้วก็ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนนะคะ ตัวนี้ สามสิบ กรัม สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถหาซื้อได้ที่ช็อปของ Cute Press ในออนไลน์ก็มี Shopee Lazada หรือว่าจะเป็น Beauty Store มีหมดเลยแบบ Eveandboy BEAUTRIUM อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆคือเขาอะมีตัวที่เป็นแป้งด้วย คือนับอะอย่างนับอะนับไม่ได้ใช้แป้ง นับเป็นคนแบบใช้แต่รองพื้น
<laughs> เออเออใช่ใช่
เออก็คือ Evory Snow Translucent Loose Powder นะคะ ก็คือเป็นแป้งที่แบบคุมมันยาวนาน แปด ชั่วโมงเหมือนกัน อันนี้ก็คุมมันยาวนาน แปด ชั่วโมงเหมือนกัน
เออเพราะมันดูหลาย
แล้วตัวนั้นจะช่วยเบลอรูขุมขนด้วย ก็คือเป็นแป้งที่แบบเบาๆเลย แต่ว่าส่วนตัวนับแบบนี้นับ happy แล้ว แล้วก็คอนซีลเลอร์ได้เลย คอนซีลเลอร์
ๆคอนซีลเลอร์อยู่ไหน
คอนซีลเลอร์
เออ
มีจิด้วยเรายืดเยอะว่ะ จริงๆตอนแรกอะอยากเอาพูม่าไปด้วยทุกคน
<laughs> น่าจะไม่ได้ถ่ายถ้าเอาไปด้วยอะ
เออ จากที่เขารีวิวกันไว้อะค่ะว่าพื้นอะมันเป็นแบบหินหินมันไม่ได้เป็นหญ้าขนาดนั้น เราก็เลยกลัวว่าเขาจะร้อนเท้า แล้วถ้าพูม่ามันร้อนเท้าอะเราก็จะต้องอุ้ม แล้วถ้าเราอุ้มอะ
ต้องเหนื่อย
เราก็จะไม่ได้ถ่ายรูปทุกคน ก็เลยคิดว่าโอเค ไว้ทริปหน้าแล้วกันนะพี่ภู
อยากไปแล้วนะ
เออแป๊บนึง เสร็จแล้วทุกคน ลุคนี้นะคะ
โอ้สวยปังปุริเย่
ไปเจอกันที่ Grand Canyon ราชบุรีนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้พับ น้ำเนิ้มขาตั้งกล้องไป
นี่ถือคนเดียว
แล้วก็กล้องถือคนเดียว ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเราจะเอาเก้าอี้ไปตั้งตรงนี้ หรือตรงนั้น วันนี้ต้องบอกว่าโชคดีมาก ที่ฝนไม่ตก แล้วก็มีแดด แล้วก็มีลม แล้วก็มีเรา นี่นะคะทุกคนถ้าสมมติว่าเรามากันสองคนเราก็จะใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายวิดีโอ อัดแล้วก็วิ่งมานั่ง หรือถ้าเป็นภาพนิ่งอ่ะเราก็จะใช้มือถือต่อกับกล้องอันนั้นแล้วก็กดถ่ายเอานะคะก็คือเนี่ย ก็คือต่อแล้วเราก็มานั่งแล้วเราก็กดจากตรงนี้
ถูกต้อง
ก็น่าจะเป็นวิธีที่หลายๆคนทำ
เป็นวิธีที่มัน work มาก แต่วันนี้ด้วยความที่เราพกกล้องสองตัวนะ
หลายเลยแหละ
มันก็ดีเลย
เราพกกล้องฟงกล้องฟ
อ๋อไม่ว่ะมีกล้องฟิล์มอีกสิองตัว
ล์ม ซึ่งเราจะบอกว่าที่เนี่ยเออถ้าฝนไม่ตกอ่ะดีเลยแต่ว่าก็ต้องเป็นคนไม่กลัวแดดด้วยนะเพราะว่าแดดแรงเพราะมันไม่มีร่มเลยเห็นปะแต่ว่าอย่างที่เนี่ยตรงเนี้ยตรงจุดเนี้ยมันดีตรงที่ว่าแดดอ่ะมันมาทางนี้ทุกคนแล้วเรานั่งหันหลังให้แดดแล้วเราก็นั่งหันหน้าชมวิวไปนะคะ
ชิลมาก
อันนี้ก็จะเป็นย้อนแสง
แต่ชิลจริงๆนะทุกคน
แต่เราเป็นสายแบบไม่ได้กลัวแดดไงเราก็จะนั่งอยู่อย่างเงี้ย
ใช่อีกแป๊บนึงไงถอดเสื้อแล้ว
แต่ก็นั่ง กินแซนด์วิชเอาแล้วก็พกน้ำมาเอง
เออเออที่พกน้ำมา
อันเนี้ยต้องพกน้ำมาส่วนเก้าอี้มีดีมากทุกคนเพราะว่ามันมีที่วางน้ำ
ใช่
ซื้อมาจากดีแคทลอนนะคะห้าร้อยบาทตัวเล็กกับเจ็ดร้อยบาทตัวใหญ่สำหรับผู้ชาย
อืม มันแบบพกพาได้อะไรเงี้ย พับเก็บ แบบที่เห็นตอนเริ่ม
แล้วก็บนนั้นนะนะเห็นคนแบบขึ้นไปถ่ายรูปกันใหญ่เลย
ใช่จริงๆ
ถามว่าเราจะขึ้นไหม
จริงๆอยู่ว่าไกลๆตรงนั้นน่ะ
สวย
สวยหรือว่าข้างบนตรงเนี้ย
เนี่ย
สวย
ตรงเนี้ย
แต่ว่า
ไม่ไปนะ
ไม่ไปนะ <laughs> เรา
หรือเราจะไป
ไม่ดี happy กับน้ำแล้วไงที่ชอบ
เฮ้ยแต่แต่แต่ตรงเนี้ยดีมากเลยอะเนี่ยหันหน้าเข้าเนี้ยทุกคนนี่คือมุมสายตาของเรา มันดีมากเลยเว้ย
เป็นมุมพี โอ วี ช่วงเย็นๆน่าจะดี
เออสามโมงครึ่งสี่โมงกำลังดีเรามาตอนบ่ายสองแดดมันก็จะแรงหน่อย
อ่ะเนี่ยตอนนี้สองครึ่ง
Why don't we call out the work and take a ride up into the canyon? We'll play pretend in another world. You can be Aladdin, I'll be a Jasmine. Whoever said the honeymoon phase eventually fades clearly never had it figured out anyway. 'Cause we've had nothing but good days. Loving you is easy, easy like it should be. When you found the one, it can't be hard to love them deeply. Loving you is easy, easy 'cause you see Me for everything I am. Completely loving you is easy. Loving you is.
เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ ก็คือได้รูปมาเยอะมากสรุปแล้วก็คือขึ้นไปข้างบนมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันสวย นั่นแหละใครที่อยากจะมานะคะ ก็ปักแมปมาได้เลย Grand Canyon ราชบุรีนะคะ ก็นับอะเป็นกำลังใจให้ว่าถ้าใครตัดสินใจจะมาแล้วก็ขอให้ฝนไม่ตกนะคะ เพราะพอแดดลงอะสวยมากทุกคนแล้วก็ให้ดูผิวรอบสุดท้ายนะคะว่าอันนี้คือ work มากจริงๆ คือเขาเป็นแบบรองพื้นที่แบบนับไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมัน แต่ว่ามันให้ความ glow ที่แบบกระจายแสงได้ดีมาก อันนี้แนะนำนะคะ สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน happy มาก ไม่หนักหน้าด้วย ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า
บาย
They clearly never had it.
นะครับ
บอกเข้าไปโอ้โหวิ่งขึ้นไปจากข้างล่าง
ทุกคนเราวิ่งมาจากตรงนั้นนะ